สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูน้ำคลอรีนกันนะครับสำหรับน้ำคลอรีนนี้เราสามารถนำมาทำความสะอาดน้ำใช้น้ำกินของเราได้โดยน้ำคลอรีนจะมีคุณสมบัติในการขจัดตะไคร่น้ำหรือเชื้อราได้ถ้าน้ำในบ้านของเรามีตะไคร่แค่เราเทน้ำคลอรีนใส่เข้าไปแล้วแช่ทิ้งไว้สักหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งวันเมื่อกลับมาดูอีกทีตะไคร่น้ำก็จะหายไปแล้วกลายเป็นน้ำใสสะอาดตามเดิมทั้งนี้ปริมาณการใช้น้ำคลอรีนนั้นจะขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำหรือตะไคร่ที่เราต้องการทำความสะอาดครับสำหรับอ่างน้ำที่ผมใช้ทำความสะอาดนี้ก็ใช้น้ำคลอรีน สามถึงห้า ฝาที่จริงจะใช้สัก หนึ่งถึงสอง ฝาก็ได้แต่มันอาจจะนานไปหน่อยด้วยความที่อยากจะให้มันสะอาดเร็วๆก็เลยใส่เพิ่มเข้าไปอีกแถมเมื่อมีน้ำคลอรีนแล้วการทำความสะอาดห้องน้ำของผมก็ง่ายขึ้นมากเพียงแค่เทน้ำคลอรีนใส่ในบริเวณที่ขึ้นราหรือมีตะไคร่น้ำที่เป็นสีดำๆแล้วปล่อยทิ้งไว้แค่นี้ห้องน้ำของเราก็สะอาดแล้วหน้าที่ของเราก็แค่เข้ามาเทน้ำล้างคลอรีนออกไปเท่านั้นส่วนข้อเสียของน้ำคลอรีนก็คือกลิ่นครับถ้าเราใช้น้ำคลอรีนไม่มากนักกลิ่นก็จะหอมพอดีแต่ถ้าเราใช้มากเกินไปกลิ่นคลอรีนจะเหม็นแรงมากแต่ก็สามารถทำความสะอาดได้เร็วมากเช่นกันหากเราใช้น้ำคลอรีนมากแค่เดินเข้าไปใกล้ก็แสบตาแล้วแต่ว่าก็เป็นเพียงแค่ไม่ถึงวันครับส่วนใหญ่ผมจะเทน้ำคลอรีนให้ทั่วบริเวณห้องน้ำไปเลยแล้วปล่อยไว้สัก สองถึงสี่ ชั่วโมงเมื่อห้องน้ำสะอาดมากพอแล้วก็ค่อยเข้าไปเทน้ำราดให้ทั่วห้องน้ำเวลาเข้าห้องน้ำก็เทน้ำราดบริเวณที่ใส่คลอรีนบ่อยๆแค่นี้กลิ่นคลอรีนก็จะค่อยๆหายไปจากนั้นห้องน้ำของเราก็จะสะอาดไปเป็นเดือนปราศจากคราบดำๆหรือตะไคร่น้ำได้แบบง่ายๆสำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อน้ำคลอรีนได้ที่ Shopee หรือ Lazada ได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ